ชัดเจนคนนี้แหละที่น้องปีใหม่ไฟเขียวให้แม่แอฟคบเป็นแฟนได้ เติบโตเป็นสาวจนคุณแม่อุ้มไม่ไหวแล้วสำหรับน้องปีใหม่ ลูกสาวสุดที่รักของแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ กับอดีตสามีสงกรานต์เตชะณรงค์ที่นับวันยิ่งโตยิ่งสวย กล้าแสดงออกแถมยังพูดจาไพเราะมารยาทงาม สมกับที่แม่สอนมาอย่างดี ล่าสุดแอฟทักษอรได้มาเปิดใจในรายการแฉทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า และได้พูดถึงลูกสาวสุดที่รักว่าตั้งแต่มีน้องปีใหม่ก็ทำให้ชีวิตแอฟเปลี่ยนไปมากขึ้น กล้าพูดกล้าทำกล้าแสดงออกอะไรหลายๆอย่าง แถมเดี๋ยวนี้น้องปีใหม่ก็ไฟเขียวยอมให้แม่แอฟมีแฟนได้แล้วด้วย โดยแม่แอฟมาว่าเขาโอเคทุกอย่างเลย ไม่โอเคแค่ว่าเขาจะต้องนามสกุลอยู่ เขาบอกว่ามันสั้นไป ซึ่งอยู่ที่ว่าก็คือพระเอกซุปตาเกาหลีกงยูนั่นเอง แอฟยังบอกอีกว่าเขาคิดตลอดว่ามามีมีแฟนใหม่ได้เลย แฟนใหม่ของมามีคือกงยู